กางเกงยีนที่มีรอยขาดแบบนี้อยากแต่งลูกไม้ให้เท่ๆจะมีวิธีการทำอย่างไรทำออกมาแล้วจะสวยไหมมาดูวิธีทำกันเลยค่ะวันนี้ช่างได้รับกางเกงจากลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่ากางเกงยีนขาดตัวนี้นะคะ เป็นตัวเก่งตัวโปรดเลยค่ะ อยากให้ช่างเนี่ยช่วยแก้ไขให้หน่อยได้ไหม จะหาซื้อเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ มาตกแต่งตรงรอยขาดให้หน่อยได้หรือเปล่า มาลองดูกันนะคะว่าเวลาที่ช่างทำเนี่ยจะทำแบบไหนแล้วทำออกมาเป็นยังไง มาลองดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะที่ช่างจะทำช่างก็จะทำการเปิดตะเข็บด้านข้างนะคะ เพราะว่าข้างนี้ค่ะ ขาดทั้งด้านหน้านะคะ อันนี้คือเป็นด้านหน้านะคะ และก็เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็ขาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่างก็จำเป็นที่จะต้องนะคะ เปิดตะเข็บด้านข้างค่ะเพื่อนๆ โชคดีที่ว่ากางเกงตัวนี้เป็นเส้นโซ่ค่ะ ถ้าเป็นเส้นโซ่แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดได้ง่ายและที่สำคัญนะคะ ตรงปลายขานะคะ ก็เป็นปลายขาแบบลุยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการที่จะมาทำตะเข็บตรงปลายขาด้วยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือในการเลาะตะเข็บข้างก่อนนะคะเพื่อนๆ บางครั้งนะคะ เส้นโซ่น่ะเราก็คิดว่าจะเลาะง่ายๆ แต่บางครั้งก็เลาะยากเหมือนกัน นี่อันนี้ก็คือเลาะได้แล้วสะกิดได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเส้นโซ่สะดุดแบบนี้นะคะ เราก็ดึงผ้าด้านอีกข้างหนึ่งได้นี่ค่ะ ได้ได้อีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ดึงแบบนี้ได้เลยค่ะ จะทำให้การเลาะเนี่ยค่ะ เลาะง่ายขึ้น เสร็จตรงเส้นโซ่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาเริ่มลงมือในการเลาะตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นที่เป็นรอยโค้งนะคะ รอยโค้งก็คือเนี่ยตะเข็บเนี่ยค่ะ ตะเข็บที่เป็นการเก็บริมเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าตะเข็บเส้นโค้งนะคะ หลังจากที่เราเลาะปลายขาออกเสร็จเรียบร้อยเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตรงช่วงขาด้านข้างเราเลาะออกเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอาลูกไม้ค่ะ ลูกไม้สีดำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาเนาเอาไว้ก่อนค่ะ กลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นผ้าก็จะเคลื่อนใช่ไหมคะ เราก็มาจัดวางดูก่อนว่าทำออกมาเนี่ยจะประมาณไหนใช่ไหมคะ เราต้องการตัดลูกไม้ขนาดไหน เราก็เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้ก่อนค่ะ ได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลงมือในการที่จะเย็บด้านข้างฝั่งนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้ผ้าเนี่ยค่ะ ลูกไม้เนี่ยเคลื่อน เราจะเนาด้านนี้เอาไว้ก่อนนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ จัดตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาลงมือเย็บเนาไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือกางเกงนะคะที่เราต่อลูกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นขาด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ กางเกงตัวนี้คือขาดทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเย็บปิดด้านข้างนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยขาดเยอะใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องมาเปิดด้านข้าง เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเย็บด้านข้างคืนให้ลูกค้าค่ะ เวลาที่เราเย็บตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะคะ เราจะต้องเย็บตะเข็บให้ลงรอยเดิมให้มากที่สุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกลับดูนะคะว่าอีกข้างหนึ่งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาหน้าตายังไง นี่ก็คือกางเกงยีนที่ช่างเนี่ยต่อลูกไม้ให้ลูกค้านะคะ ตรงรอยขาดเอาลูกไม้สีดำเนี่ยมาแซมแบบนี้นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กางเกงยีนตัวนี้ขาด้านนอกนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาที่ลูกค้าใส่ก็จะเห็นความเซ็กซี่นะคะสำหรับกางเกงตัวนี้เนี่ยขาด้านนี้ขาดทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เติมลูกไม้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยเพื่อความสวยงามลูกค้าชื่นชอบก็จัดให้ได้เลยนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าลองดูนะคะ ลองเอาไอเดียที่ช่างแนะนำเนี่ยไปลองปรับใช้ดูนะคะ เวลาที่เรามีรอยขาดที่กางเกงอะไรประมาณนี้นะคะ หาเป็นลูกไม้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ มาตกแต่งดูก็จะเพิ่มความสวยงามให้กางเกงตัวโปรดหรือว่ากระโปรงตัวโปรดของเราได้นะคะ ลองเอาวิธีที่ช่างเนี่ยทำทำเนี่ยไปลองปรับใช้ดูนะคะเพื่อนๆ